What the fuck Undertale ขโมยจูบFrisk หืมอืม เจ้าหนู เธอหลับอยู่ใช่ไหม อืม จะกดดีไหมเนี่ย
เขาเปล่าหลับนะ
เจ๋ยสวยละ
อืม น่ารักค่ะ
เธอเองก็น่ารัก
อืม บ้าบ้าบ้า Sans ละก็
<laughs> ก็มันจริงนี่
<laughs> อุ๊ยเจอกะจี้นะ
<laughs> ที่รัก
เขินนะ
เจ้ามนุษย์ใส่โบด้วย น่ารักจังเลย <laughs> นั่นสิ
ทุกคน
เสียงนี้มัน What the fuck Undertale